ย่อหน้า1กระแส คนไทยลุกฮือ ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังหากแต่เกิดจากความอัดอั้นของสังคมที่รู้สึกว่าความจริงกำลังถูกกลบด้วยคำสวยหรูเรื่องมนุษยธรรมในขณะที่สถานการณ์กับกัมพูชามีความตึงเครียดทั้งทางการเมืองและความมั่นคงประชาชนจำนวนมากมองว่าการเรียกร้องให้ไทยอ่อนโยนฝ่ายเดียวคือการมองโลกในอุดมคติมากเกินไป ความเห็นของหมอและพยาบาลบางกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องให้เข้าใจเพื่อนบ้าน จึงถูกตั้งคำถามว่าได้คำนึงถึงบริบความมั่นคงของชาติหรือไม่ย่อหน้า2ไม่มีใครปฏิเสธคุณค่าของมนุษยธรรมแต่ปัญหาอยู่ที่การนำมาไตชะโดยไม่แยกแยะสถานการณ์ประเทศไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียวคนไทยจำนวนมากเห็นว่ากัมพูชาในหลายช่วงเวลาที่ผ่านมาใช้ท่าทีแข็งกร้าวและได้เปรียบจากความใจอ่อนของไทยการเรียกร้องให้ไทยเป็นฝ่ายเข้าใจเสมอจึงถูกมองว่าเป็นการซ้ำเติมจุดอ่อนมากกว่าสร้างสันติภาพอย่างแท้จริงย่อหน้า3บทบาทของแพทย์และพยาบาลคือการรักษาชีวิตนั่นเป็นสิ่งที่สังคมเคารพแต่เมื่อประเด็นก้าวเข้าสู่ระดับรัฐต่อรัฐเสียงของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงกฎหมายระหว่างประเทศและการทูตย่อมมีน้ำหนักมากกว่าประชาชนจึงเรียกร้องให้บุคลากรทางการแพทย์ดึงสติและตระหนักว่าการแสดงความเห็นในพื้นที่สาธารณะอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์และท่าทีของประเทศได้ย่อหน้า4คำว่าโลกสวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนดีแต่หมายถึงการมองข้ามความจริงอันโหดร้ายของการเมืองระหว่างประเทศซึ่งเต็มไปด้วยผลประโยชน์อำนาจและการต่อรองไม่มีประเทศใดอยู่รอดได้ด้วยความหวังเพียงฝ่ายเดียวหากอีกฝ่ายยังคงทดสอบเส้นแดงของเราอย่างต่อเนื่องคนไทยจึงเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายเข้าใจในขณะที่อีกฝ่ายไม่เคยเข้าใจเราย่อหน้า5เสียงเรียกร้องจากประชาชน ไม่ใช่การต่อต้านมนุษยธรรมแต่เป็นการเตือนว่ามนุษยธรรมต้องไม่ทำลายความมั่นคงการช่วยเหลือควรอยู่บนหลักการที่เท่าเทียมเคารพอธิปไตยและไม่เปิดช่องให้ถูกเอาเปรียบหากความเมตตากลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของอีกฝ่าย เมื่อนั้นความเมตตาย่อมไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปย่อหน้า6อีกประเด็นที่ทำให้สังคมไม่พอใจคือการที่คำพูดอ่อนโยนบางส่วนถูกนำไปขยายในสื่อจนกลายเป็นภาพว่าไทยอ่อนแอหรือขาดเอกภาพสิ่งนี้อาจส่งสัญญาณผิดพลาดไปยังฝ่ายตรงข้ามประชาชนจึงเรียกร้องความรับผิดชอบในการสื่อสารโดยเฉพาะจากบุคคลที่สังคมให้ความเชื่อถือสูงย่อหน้า7ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ใช่เวทีศีลธรรมหากแต่เป็นสนามผลประโยชน์ประเทศที่เข้มแข็งต้องรู้ว่าเมื่อใดควรอ่อนเมื่อใดควรแข็งการแสดงจุดยืนชัดเจนไม่ใช่การยั่วยุแต่คือการปกป้องศักดิ์ศรีและอธิปไตยคนไทยจำนวนมากเชื่อว่าหากเราไม่ชัดเจนในวันนี้ปัญหาจะยิ่งลุกลามในวันหน้าย่อหน้า8การลุกขึ้นส่งเสียงของประชาชนสะท้อนว่าคนไทยตื่นรู้มากขึ้นไม่ยอมรับการถูกชี้นำด้วยคำสวยหรูเพียงอย่างเดียวทุกภาคส่วนต้องรู้ขอบเขตหน้าที่ของตนแพทย์รักษาคนทหารปกป้องแผ่นดินนักการทูตเจรจาและประชาชนตรวจสอบนี่คือระบบสมดุลที่ทำให้ประเทศมั่นคงย่อหน้า9กรณีกัมพูชากลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าความใจดีที่ไร้เงื่อนไขอาจกลายเป็นจุดอ่อนในสายตานานาชาติประวัติศาสตร์โลกพิสูจน์แล้วว่าหลายประเทศพังทลายเพราะไม่กล้าปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างจริงจังคนไทยจึงไม่อยากเห็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยย่อหน้า10ท้ายที่สุดข้อความจากประชาชนชัดเจนมาก มนุษยธรรมต้องเดินคู่กับสติและความมั่นคง ไม่ใช่เดินนำหน้าโดยไม่มองข้างทางประเทศต้องมาก่อนความรู้สึกส่วนบุคคล หากเรายังอยากเห็นประเทศไทยยืนหยัดอย่างสง่างามบนเวทีโลกวันนี้คือเวลาที่ ทุกคนต้องมองโลกตามความจริงไม่ใช่ตามความฝัน